มึงอย่าดีแค่แพมได้ปะ
กูได้หมดอ่ะ
มึงอย่าดีแค่แพมได้ไหมล่ะขอร้องเถอะ
กูได้หมดอ่ะ
แล้วมึงดีแค่แพมเหรอ
กูได้หมดอ่ะ กูอยู่ดีๆดึงดึงกูลงไปตีเนี่ยคืออะไรอ่ะกูถามจริงอ่ะ
มึงก็มาสิ
อยู่ดีๆก็ดึงกูลงไปตีคืออะไรอ่ะกูอยากรู้จริงอ่ะอยู่ดีๆก็ดึงกูลงไปตีคืออะไรคืออะไรอ่ะพวกมึงเป็นไรพวกมึงเป็นไร
ก็หยุดแพม ก็คือก็ก็คือถ้าเกิดไม่กล้าสวนก็หยุดแพมซะ
เอ้าแล้วมึงจะต่อยเอานี่คือมึงต่อยใครก็ได้มึงมีแก๊งคือมึงจะต่อยใครก็ได้อย่างงี้เหรอ
ก็
ฮะกูถามจริงมึงพวกมึงมีแก๊งแล้วพวกมึงจะต่อยใครอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่พอ
ฮะ พวกมึงมีแก๊งคือมึงอยากต่อยใครก็ต่อยอย่างนี้ได้เหรอ
ขโมยรถอะขโมยรถอะ ก็มึงขโมยรถทำไมอะ
เอ้ากูเอามาคืนแล้วเปล่า
เออเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เอาไปปะเออเอามาคืนแล้วอ่ะ
เออ กูไม่ได้เอาไปกูก็เอามาคืนแล้วนี่
เออ
มึงอะแล้วมึงทำ
ก็รอเจอกันนะห้องติดต่อแค่นั้นแหละ
อะไรรถรถก็ไม่พังนะรถก็ไม่มีอะไรพัง
กัดกัดปิดไมค์ยังไม่ได้ ปิดไมค์ยัง
ปิดแล้ว
ฟังเลย
อาทิตย์อยู่
อ่ะไม่แบบ
เหี้ยมึงเหรอเดี๋ยวมึงตั้งเดี๋ยวมึงงี้
ไม่ไรอะไรแล้ว
เลยเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นไม่เยอะ
ไม่ไม่ให้ตำรวจไปเนี่ย
มา
อ๋อ อ๋อตำรวจโอ้โหชนกูด้วยเนี่ย
ใจนะขอโทษขอโทษ
เอออืมอืมเฮ้ยโดนดิโดนดิโดนดิไถ่ไปเลย ตำรวจไม่หลบอ่ะ
โอ้โหอีเหี้ยตำรวจมันเป็นคุยอะไรของมันวะไอ้สัตว์ อีเหี้ย
มันก็มันก็ครึ่งหลอดแล้วมันก็ครึ่งหลอดแล้ว
ไปไหม
ไม่ให้ตำรวจอยู่แล้ว
ไปไหม
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
ไปไหม
เอ้ยไอ้ที่โดนอะไรเงี้ยร้อยสัตว์
มึงกด
ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเรื่องนี้นี่
ชิบหายแล้วพี่ ลืมไปเลยว่ะ ไม่มีอาหาร
ใส่
ยัง ผมว่า
ลุงกดต่อยเอฟต่อยคลิกขวาต่อย
กูสวยจัด
อ้าวไอ้น้องรู้มือดิเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้อย่างกากเลยเหี้ยโคตรกากเลย
อะไร
โอ้อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ยเออแค้นวะเนี่ยเออแค้นวะเนี่ยแค้นเพื่อนผมวะเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมต่อย
อ้าวแขนเฉยแขนเฉยเอาแขนเลยแขนเลย แขนเลยไอ้กากไอ้
มีอะไรต่อย
ผมอ่ะ
กากไอ้กากแพ้
ไหม
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
กูไอ้กากแพ้กูไอ้กากแพ้กูอย่าง
โอ
กูให้สองอ่ะ
กากอะโคตรกากอะเหี้ยกระจอกกระจอกกระจอกไอ้แขนกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้แขนกระจอกไอ้กากไอ้แขนกระจอกขี้แค้นไอ้กากไอ้กากไอ้ขยะไอ้กากทุยทุยไอ้กากไอ้
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้ควายสู้กูได้หนีหนีอ้า
ไอ้ขยะไอ้กากขยะไอ้ขยะ
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไร
หนี อ้าหนี
ไอ้ขยะแพ้แค้นแค้นดิแค้นดิมึงแค้นดิสัตว์ไอ้กากมึงแค้นดิมึงแค้นดิมึงแค้นดิไอ้กากมึงแค้นดิมึงแค้นดิไอ้กากไอ้กากแพ้กู
หลบอะไรเนี่ย แค้นดิแค้นดิแค้นเข้าไปเอาไป เดี๋ยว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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
ไอ้กากแพ้กูไว้ไอ้กากแพ้กูไอ้
เอ้ยบอกขับไปแล้วเขาบอก
ไหนเก่ง
เหี้ยขยะ
แล้ว
หรอเก่งหรอก็มาดิ
ไอ้กากแพ้กูไอ้กาก
เขาบอก
เก่งอ่ะ
แพ้กูไอ้กากแพ้กูขยะ
แล้วด่าร้อยแล้วเขาบอกไปแล้ว
โอ้
ไอ้ขยะแพ้
อะไรครับเนี่ยอะไร
เก่ง
กูแพ้กูไอ้เหี้ยขยะขยะไอ้ขยะไอ้สัตว์ไอ้ขยะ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 
เนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้หนูไอ้วายแค้นดิแค้นดิแค้นดิ ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปดิ